ก่อนจะรับชมคลิปอ่านก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปชักชวนการลงทุนนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องควาย Channel นะครับ วันนี้เราจะมากาวเกม NFT กันดีกว่า เกมนี้มีชื่อว่า Ancient Realms นะครับ ก็ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับสำหรับเกม Ancient Realms นะครับ เกมแนว อาร์ พี จี โดยตัวเกมนี้นะครับ ผู้เล่นจะต้องสวมใส่อุปกรณ์ อัพระดับตัวละคร และก็ออกไปต่อสู้กับสัตว์ประหลาดภายในเกมนะครับ อีกทั้งนะครับ ภายในตัวเกมยังมีระบบการปล้นสะดมอีกด้วยนะครับ และก็นำของที่ได้จากการปล้นหรือการต่อสู้กับ monster หรือสัตว์ประหลาดนะครับ มาขายหรือว่านำไปสร้างเป็น NFT ภายในเกมนะครับ ในตัวเกมนะครับยังมีพื้นที่มากมายให้ผู้เล่นได้ออกไปสำรวจด้วยนะครับ ซึ่งถ้าหากมีแต่การออกล่านะครับก็จะดูง่ายเกินไปนะครับ ตัวเกมนี้ยังมีการขุดแล้วก็การหาปลาด้วยนะครับ เพื่อใช้ในการดำรงชีพ และก็การซ่อมอุปกรณ์นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับรันอยู่บน waxchain นะครับ รายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับตัวเกมคร่าวๆนะครับ เครื่องมือนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับมีเครื่องมืออยู่ สอง อย่างก็คือเสียมกับคันเบ็ดนะครับเพื่อใช้ในการหาปลาและก็หาแร่นะครับนำแร่กับปลาที่ได้นะครับไปใช้ในการซ่อมแซมอุปกรณ์และก็รักษาตัวละครนั่นเองนะครับในการต่อสู้ของเกมนี้นะครับผู้เล่นจะต้องสวมใส่อาวุธและก็อุปกรณ์นะครับเพื่อเพิ่มค่า status ให้กับตัวละครนะครับเพื่อใช้ในการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดภายในเกม ยิ่งสัตว์ประหลาดนะครับมีระดับความยากมากเท่าไหร่หรือว่าความโหดมากเท่าไหร่นะครับก็จะยิ่งได้รับรางวัลมากขึ้นนะครับระบบสุดท้ายนะครับระบบบอสนะครับในแต่ละแผนที่นะครับจะมีบอสให้ผู้เล่นได้ท้าทายเพิ่มเติมนะครับถ้าหากผู้เล่นนะครับสามารถเอาชนะบอสได้นะครับก็จะได้รับรางวัลในส่วนของ NFT ด้วยนะครับแล้วก็รางวัลปกติที่ได้จากบอสด้วยนะครับแต่รางวัลในส่วนของ NFT นะครับอาจจะเป็นอัตราการ drop ที่ยากมากๆเลยนะครับสำหรับ NFT ของตัวเกมนี้นะครับมีมากมายเลยนะครับทั้งนักรบ นักเวทนักธนูนะครับแล้วก็อุปกรณ์นะครับซึ่งแต่ละระดับนะครับก็มีตั้งแต่ Common ไปจนถึง Mythic เลยนะครับ แล้วก็ค่า status นะครับแต่ละอย่างก็จะมีค่า status ที่แตกต่างกันไปนะครับสำหรับนักเวทนักธนูแล้วก็นักรบอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับสามารถเข้ามาดูรายละเอียดของอุปกรณ์สวมใส่และก็ค่าสถานะได้นะครับก่อนจะเลือกซื้อใน Atomic Hub นะครับต่อไปนะครับในส่วนของ Roadmap ของตัวเกมณตอนนี้นะครับอยู่ในช่วง stage ที่สองนะครับเกมเปิดให้ผู้เล่นนะครับสามารถเข้าไปเล่นเกมได้แล้วนะครับณตอนนี้นะครับอีกทั้งนะครับจะมีการอัปเดตในส่วนของการ craft อุปกรณ์เพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็มีในส่วนของ Slayer Skill เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของ Whitepaper กันดีกว่านะครับ ในส่วนของ Whitepaper นะครับในการเริ่มเล่นเกมนี้นะครับผู้เล่นจำเป็นต้องมีอาวุธนะครับอย่างน้อยหนึ่งชิ้นหรือไม่ก็เครื่องมือนะครับอย่างน้อยหนึ่งชิ้นในการเริ่มเล่นเกมนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาอธิบายระบบต่างๆภายในตัวเกมกันดีกว่านะครับระบบแรกเลยนะครับระบบแบงค์นะครับหรือระบบธนาคารนะครับระบบนี้นะครับจะแสดงให้ผู้เล่นเห็นนะครับเกี่ยวกับ NFT ที่ผู้เล่นมีนะครับและทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่หรือว่าเพื่อนๆสวมใส่อะไรไปแล้วบ้างนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะบอกเกี่ยวกับค่าสถานะต่างๆเลยนะครับว่าตัวละครนะครับมีค่าสถานะแตกต่างกันหรือว่าค่าสถานะที่เพิ่มเติมของอุปกรณ์แตกต่างกันยังไงบ้างนะครับก็จะโชว์ในส่วนของตรงนี้เลยนะครับต่อไปนะครับแผนที่นะครับภายในเกมนะครับจะแสดงจุดที่ผู้เล่นอยู่แล้วก็เมืองถัดไปนะครับซึ่งผู้เล่นนะครับสามารถเดินทางไปยังเมืองถัดไปได้นะครับแล้วก็ จำเป็นต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเข้าไปเมืองถัดไปด้วยนะครับ ราคาก็จะแบ่งตามพื้นที่ไปเลยนะครับ ซึ่งแต่ละพื้นที่นะครับก็จะมีบอสแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี monster ที่แตกต่างกันไปนะครับ ยิ่งเพื่อนไประดับได้ไกลมากเท่าไหร่นะครับ หรือไปแผนที่ที่ไกลมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะยิ่งได้รับอุปกรณ์หรือว่ารางวัลตอบแทนที่มากขึ้นนะครับในการล่า monster นั่นเองนะครับ ในการต่อสู้ของตัวเกมนี้นะครับจะมีสัตว์ประหลาดมากมายเลยนะครับ ตั้งแต่ระดับอ่อนสุดนะครับไปจนถึงระดับสูงสุดเลยนะครับ หรือระดับเก่งสุดนั่นเองนะครับ หรือเรียกว่าบอสนั่นเองนะครับ ซึ่งอัตราชนะนะครับจะขึ้นอยู่กับอุปกรณ์สวมใส่ที่เพื่อนๆมีนะครับ ก็ทางด้านซ้ายมือตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งยิ่งอุปกรณ์สวมใส่ของเพื่อนนะครับมีค่า status มากเท่าไหร่นะครับ ก็จะยิ่งสามารถเพิ่มอัตราการชนะตรงถ้วยรางวัลตรงนี้ได้นะครับ ยิ่งเพื่อนๆนะครับอัตราการชนะมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะยิ่งรับรางวัลมากเท่านั้นนะครับ และก็ในส่วนของ skill ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถอัปเกรดได้นะครับ ในส่วนของการซ่อมแซมอุปกรณ์ของตัวเกมนี้นะครับ ภายในเกมนะครับจะต้องสูญเสียความทนทานทุกๆ ครั้งที่ใช้อุปกรณ์เลยนะครับ ซึ่งการซ่อมแซมอุปกรณ์นะครับ เพื่อนๆจำเป็นต้องใช้ หนึ่ง เอ อาร์ Iron นะครับ เพื่อซ่อมแซม ห้า ความทนทานนะครับ แล้วก็ หนึ่ง เอ อาร์ Fish นะครับ เพื่อฮิวเลือด ห้า นะครับ ในการใช้อุปกรณ์แต่ละอันนะครับ จะต้องเสีย หนึ่ง ครั้งนะครับ จะเสีย สิบ ค่าความทนทานนะครับ แล้วก็การต่อสู้นะครับ ในส่วนของเลเวลนะครับ ตัวละครของผู้เล่นนะครับ สามารถอัพค่า status หรืออัพเลเวลของตัวละครได้นะครับ ซึ่งเลเวลของตัวละครนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับ monster ที่เพื่อนนะครับไปต่อสู้นั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูรายละเอียดในส่วนของ EXP ได้ในที่ Master Sheet ตรงนี้นะครับ ก็จะบอกว่า monster ตัวอะไร drop EXP อะไรบ้างนะครับ และก็มี reward อะไรบ้างนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของบอสนะครับ ก็จะมีบอสแต่ละพื้นที่นะครับ เพื่อนๆต้องเสียโกเพียงเล็กน้อยนะครับในการต่อสู้กับบอสนะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆชนะนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้รับรางวัลตอบแทนเป็น NFT นั่นเองนะครับสำหรับ tokenomics ของตัวเกมนะครับ เป็นรูปแบบเกม สาม เหรียญนะครับ มี เอ อาร์ Fish เอ อาร์ Iron เอ อาร์ Gold นะครับ Total Supply ทั้ง สาม เหรียญนะครับ อยู่ที่ ห้าพัน ล้านเหรียญเลยนะครับ แต่ละเหรียญก็จะได้รับมาจากสถานที่ที่แตกต่างกันไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เอ อาร์ Fish นะครับ ได้รับจากการสวมใส่อุปกรณ์ตกปลานะครับ และนำไปใช้ในการเพิ่ม เอช พี ตัวละครนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เอ อาร์ Iron นะครับ ได้รับจากการสวมใส่อุปกรณ์จอบหรือว่าเสียมนั่นเองนะครับนำไปใช้ในการซ่อมแซมอุปกรณ์นะครับ หรือเครื่องมือนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เอ อาร์ Gold นะครับ ได้รับจากการออกล่าสัตว์นะครับ ใช้สำหรับการเดินทางแล้วก็การต่อสู้กับบอสเพื่อรับ NFT นั่นเองนะครับ ก็อันนี้เพื่อนๆนะครับเข้าใจในส่วนของ Whitepaper คร่าวๆกันแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนของตัวเกมกันดีกว่านะครับ จะได้อธิบายเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาสู่ที่หน้าตัวเกมนะครับ ด้านขวามุมบนตรงนี้นะครับ จะโชว์เหรียญที่เรามีนะครับ มีทั้ง เอ อาร์ Gold เอ อาร์ Fish และก็ เอ อาร์ Iron นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็น NFT ของเรานะครับ เราอยู่ในส่วนของหน้าแบงค์นั่นเองนะครับเมื่อผมสวมใส่อันนี้เข้าไปนะครับ ก็จะโชว์ในด้านขวานะครับว่าบวกค่า status อะไรเพิ่มเติมนะครับ เห็นไหมครับ จะมี gear score ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Equip Select ได้เลยนะครับ อ่าหลังจากที่เราใส่อุปกรณ์หรือว่าสวมใส่ไปแล้วนะครับ ผมสวมใส่เบ็ดตกปลาไว้นะครับ ต่อไปนะครับให้เพื่อนเข้ามาดูหน้าของแผนที่ได้นะครับ ซึ่งแผนที่นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็จะต้องเสียค่าเดินทางนั่นเองนะครับ ก็ต้องจ่ายเป็น สองร้อย เอ อาร์ Go นะครับในการเดินทางจากเมืองแรกนะครับ ไปเมืองที่สองนั่นเองนะครับ แล้วก็จากเมืองที่สองไปเมืองที่สามนะครับ ยังไม่บอกในส่วนของค่าเดินทางนะครับ สำหรับในหน้าการต่อสู้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นมี monster ตั้งแต่ระดับอ่อนสุดเลยนะครับ ไปจนถึงระดับที่โหดสุดนั่นเองนะครับ ซึ่งรางวัลตอบแทนก็ดูตามนี้เลยนะครับ ว่าถ้าเพื่อนๆชนะนะครับจะได้ reward เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เลย อ่า ซึ่งอัตราชนะนะครับจะขึ้นอยู่กับอุปกรณ์สวมใส่ของผู้เล่นนั่นเองนะครับ ยิ่งเพื่อนสวมใส่อุปกรณ์แล้วก็มีค่า status มากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ skill ของเพื่อนนะครับมีระดับมากเท่าไหร่นะครับเพราะเพื่อนนะครับมีโอกาสที่จะชนะบอสมากขึ้นเท่านั้นด้วยนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของ skilling นะครับสำหรับผมนะครับสวมใส่อุปกรณ์ตกปลาไว้นะครับ ก็จะเป็น skill ในการตกปลานั่นเองนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับสวมใส่เสียมนะครับ ก็จะเป็น skill ในการขุดนั่นเองนะครับ ซึ่งเพื่อนๆนะครับสามารถดูได้นะครับว่าค่าความทนทานนะครับใช้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ cooldown ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ reward ที่ได้รับนะครับเท่าไหร่นะครับ ซึ่งนะครับถ้าหากเราใช้ไปปุ๊บเสียสิบค่าความทนทานใช่ไหมครับ ค่าความทนทานก็สามารถดูได้ตรงนี้นะครับ แปลว่านะครับเพื่อนๆสามารถขุดได้ ยี่สิบ ครั้งนั่นเองนะครับ ก็จะเสีย สองร้อย ความทนทานนั่นเองนะครับ ซึ่งค่าความทนทานนะครับจะใช้ A Iron นะครับในการซ่อมแซมนะครับ ซึ่ง A Iron นะครับเพื่อนๆจำเป็นต้อง Exchange เข้ามาก่อนนะครับ จากตรงหน้า Exchange ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Deposit เข้ามานะครับ ให้เหรียญของเพื่อนนะครับหรือ A Iron นะครับเข้ามาอยู่ในตัวเกมนะครับ ถึงจะสามารถกดซ่อมแซมอุปกรณ์ได้นะครับ แล้วก็เวลาการถอนนะครับเพื่อนๆกดตรง Withdraw ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถอนออกไปได้นะครับ ซึ่งจะมีฟรีอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในการถอนแต่ละครั้งนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจจะเล่นเกม Ancient Realms นะครับก็สามารถเข้าไปซื้ออุปกรณ์สวมใส่ต่างๆได้ใน Atomic Hub นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หากใครมีคำถามสงสัยตรงไหน หรือต้องการให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาใต้ล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ หรือถ้าหากไม่กล้าคอมเมนต์นะครับ สามารถทักเข้ามาที่แฟนเพจ Facebook ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ บ๊ายบาย